คำนะพระเจ้าพี่น้อง มาฮอดได้เอาฟาดก่อนฝนแน่หมอลำใบเฮ็ดไปดำฝนแน่ลำแน่ฟ้อนบ่เป็นดอกแม่ละบ่ได้เอามาฟ้อนจังสี่ก็ต้องมีราคาคือลำนี้แล้วท่านจังสั้นฟ้อนแล้วละตะเบียงเต็มเป็นละพระเจ้าอยากเห็นจกเงินมาจ้างฟ้อนจังสี่เขาว่าฟองห่างห่างยกคอยกขาฟ้อนจังสี่ก็ต้องมีจังแบบพยกขาได้แบบฟ้อนจังสี่แห่งแก่บารงทงห้าก็เป็นสีสวยสวยแดดสีสองสองฟังเสียงก่อกองลองอยู่ตามไซดอนฟ้อนจังสี่แบบเสาหอนอนเข็นไฟเด่นเบาเห็ดมือสีเศร้าเศร้าคำคำคู่ก็บอกออกปากใส่หัวมึนตาบางกลางฟ้อนจังสี่แบบสาวเมห่างสิงลุกจะมาได้ก็จังว่าเออเอ้ยก็จังว่าเออเอ้ยก็จังว่านอนสาลาผู้ลับอาเมสิกอมมาเมสิหาพอหน้าเจ้ามาเลี้ยงเจ้าใหญ่สูง ฟ้อนสีแบบสาวแข่งกุ้งลงทงยำหน้าบ่ถึงจบถึงสาวบ่ถึงแข่งถึงเบิง สินขาดเครื่องนะบะเบิ้งฮีตูละตาพิงมันโทละบะเดินดินหาฟ้อนจังสีแบบนาคเขาบวชยกมือขึ้นแม่นละกะบาอามาพันตีฟ้อนจังสีหยิกได้32แม่โบกะทองมาดกกะพังเด้อดงตะกะพังเด้อสัทธาตัวผมสีแข่งเอาหันนีฟังเนี่ยนะลาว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 หึน ตกใส่สู่มากุนนี่ตกใส่สู่มากุนนี่กูกิ้งแกเสียงเป่าน้ำทางกับมือคนเดาเสาแตกโป้งปะเข่งเข่งหัวในน้ำคือสองเอาหันนี่ฟังนี่แต่ลาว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 ขึ้น ตกใส่สู่ก็ตกนี่แล้วตกใส่สู่ก็ตกนี่แล้วใส่หมอลำตีนทำลงหันฮีนำปันทาน นี่แม่นการฟ้อน